ใหญ่เลย
โอ้ยเมลอน
ไปท้ายถึงครับ
ใช่
เมลอนได้ขาย
บาง 2-3 มื้อนี่แหละ
จากรุ่นไป
อ๋อ รุ่นที่3แล้วครับผม
หมด
อันนี้นะคะ
จ้าจ้า
ชิมเบิ้งครับ
ชิมให้เพิ่นแหน่
เมลอนพัน
ลำสดๆเลยครับ
ร้อยหนึ่ง ครับ
แต่ว่าเขาขายอยู่ที่โลหนึ่งแบบ120 น้ำห่าง
120 105ครับ
แม่นน้ำห่าง104 105แต่ว่าน้ำตลาด
ครับอยู่สวนสุขใจครับนี่
เขาขายอยู่120เพราะว่าปีกายนี่ก็ได้ไปซอยเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าขายอยู่นะ
เดี๋ยวพามาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม ขายร้อยเดียวอยู่ห่างขายร้อยเดียว
ป้าตัวนี้เพิ่นห่อไว้อยู่ครับนี่
โอ้รุ่นนึงกันปลาไป2 โล 3 โลคนนี้
เพิ่นห่อไว้อยู่ครับ
โลกลัวครับโลกลัว
ครับอยู่สวนสุขใจ
หวานจนปีหมดแล้วครับเนี่ย
แม่ครับผม
หวานแตกแล้ว
ตัวนี้
แม่ครับ กำลังออกลูก
ไม่พูดถึงดู
ที่แท้นะครับโอ้ตก ก็ได้3 มื้อ 3 คืนทุกคน
ฝนตกจืนครับพี่น้องเลย ฝนก็ตกดีครับ ครับเดี๋ยว พามาชมสวนอีกมื้อหนึ่ง ครับ สวนสุขใจอินทผลัม อยู่บ้านโนนตะคอครับนี่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ต้นอยู่ในกระถางนี่ต้นละ 3,000
ครับผม
ต้นละ 3,000 ครับนี่ เพิ่นบ่ทันได้เปิดให้ชมนะครับมันบ่ทันได้สุก
แต่เริ่มแล้วครับเริ่มเปิดแล้วครับ
แต่ว่าก็ <laughs> เริ่มเปิดแล้วแม่นว่า
เปิดแล้วครับ
เริ่มสุกไปนำ
ครับ
ครับ
มีแชะนะด้วยครับเด้อ
จื้นครับจื้นจื้น แม่น ฝนตกไม่จื้น เป็นป่าเลยครับนี่ สามต้นนี้นี่ต้นใหญ่คักเนาะ หาลำมา นี่ครับนี่ เบิ่งครับเบิ่งกันใกล้ๆ โอ้กำลังเริ่มสุกเนาะ
ครับผม
กำลังเริ่มสุก พันบาฮีบ่เนี่ย
บาฮีเหลืองครับ
พันบาฮีเหลือง กำลังเริ่มสุกแล้ว หาลำต้นหนึ่งก็หลายอีหลีเนาะ หลายอันเขาว่าเอียงมันก็หลายแสงอยู่
หลายจันครับ
หลายจัน <laughs> ต้นหนึ่งก็หลายจันครับ
เป็นจันเนี่ย
ต้นใหญ่ๆจังซี่ดกๆนี่มันปลูกได้อายุมันได้จักปีแล้วครับ
พอกันไหมครับกับพวกเนี่ยแต่ว่ามันใหญ่
บ่อายุมันได้จักปี
7 ปีครับพวกเนี่ย
7 ปี
6-7 ปี 6-7 ปี
6-7 ปี
แม่นครับแม่นบอกอยู่ อันนี้ยาไม่ได้ฉีดครับนี่
ยาบ่ได้ฉีดเลยแม่นบ่
กินได้เลยครับกินได้เลยเด็ดกินได้เลยครับไม่ได้ฉีดยาครับ
สดๆ
เอาแล้วต้นหนึ่งมันไม่ยืนต้นอายุได้โดนมาไหนครับ
คือบอกว่าคือต้นตาลนะครับ อายุ จะ60-70 ปีไปเลย
ป๊าด
แต่มันสูงไป สูงไปเฮ็ดงานบ่ได้กับ
แสดงว่ามันสิสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยเนาะ
แม่นครับเพราะกันถ้าเราต้องตัดแล้วเฮ็ดงานยาก ครับ
เอายากแล้วซั่น
ผมนึกว่ามัน
มันต้องใส่บันไดบันหยังแล้วนะ
แต่ว่ามีอายุแบบปลูกได้บ่เกิน10
แต่ว่ามันก็โดนอยู่ใส่สิสูง
ปี 20 ปี
10 ปี 15 ปีประมาณนี้แหละครับ มันขึ้นบ่ไหวก็อาจจะต้องเปลี่ยนจังซี่นะครับ
อ๋อ อ๋อแถวบ้านเฮานี่มีสวนอีกสวนเดียวเนาะแม่นบ่
นี่ล่ะสวนใหญ่อะ
สวนก็มีหลายสวน
สวนใหญ่กว่าหมู่
น้อยๆที่ซื้อพันธุ์เฮาไปปลูกก็เป็นลูกสวนเฮานี่แหละครับ
อืม
ก็มีหลายสวนอยู่ครับ แต่ปริมาณอาจจะบ่ได้หลายปานใด
ถือว่าประสบผลสำเร็จ
การขั้นหนึ่งครับ
แถวบ้านเฮาเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีเนาะครับตรงนี้มีแต่มีสวนอีกสวนเดียว
ครับ ครับขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งก็ค่อยๆปรับปรุงไปครับ ปัญหามีทุกปี
ครับแม่น
ปัญหามีให้แก้ทุกปีปีนี้ฝนหลาย
เป็นเรื่องธรรมดา
ก็ล้นเสียหายหลายครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งโคนต้นเบิ่งน่ะ
หล่นเสีย พุ่นน่ะมันหล่นครับเบิ่งมันหล่นครับนี่
ล้นเสียหาย ครับ
ฝนมันตกดูมันหล่น
ครับ เสียหายหลาย
เสียหายหลายเติบเพิ่นว่า
บางคนนี่เป็นเมลอนทางพุ่นเป็นโอ้ทางนี้เป็นอินทผลัมทางพุ่นเป็นเมลอน
ป๊าดเบิ่งพุ่นน่ะสวนแหมกว้างใหญ่ครับ แต่แนวเดียวเป็นป่าเลยครับผม
ประมาณ ประมาณ อยู่ใกล้บ้านเนาะ
นี่ พุ่นนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่ต้นเตี้ยๆนี่เพิ่นปลูกเพิ่นว่าเพิ่นปลูก3 ปีนึงนี่
ปลูกไม้ครับปลูกไม้3
3ปี
ปลูกใหม่ 3 ปีได้กินน้อยเหรอ
ปีครับเนี่ย
คือ
ครับ3 ปี
3 ปีนี่คือออกลูกรุ่นแรกเล่นพร้อมนี่
แมนครับแมนนะโอ้ยจืดไหม
จืนกับว่าเป็นหยังแล้วไป
จืด
อ๋อ
นี่นะครับ
นี่ครับ3 ปีเป็นหน่วย
3 ปีครับ
มีอันนักท่องเที่ยวเขามาเบิ่งเรื่อยบ่ครับ
กลับมาเรื่อยๆครับ
เพราะว่ามันเห็นว่าอยู่ไกล
หน่วยนี่งามตัว
นี่พันไม้ครับพันไม้
อัน รีสอร์ท
พันใหม่ครับพันใหม่
สิให้ลองชิมดูครับนี่ฮัสวี พันฮัสวี
เอาชิม
เอาอย่างนี้เขาขายต้นเบี้ยน้อยมันนำบ่ครับ
3 ปีครับนี่
เบี้ยน้อยเขาก็ขาย
ได้เป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยครับ3 ปี
ขายครับ มีทั้งนอครับนอกับนี้เบี้ยน้อยมาจากนอกกับนี้ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจก็มาติดต่อได้
มาติดต่อได้ครับแมนมีหลายขนาดต้นน้อยกับนี้ต้นใหญ่กับนี้ครับ
ต่อได้
ครับ
มีหลายขนาด
จังเบี้ยเขาขายจังไงครับจังเบี้ยจังนอนเนี่ยครับ ขาย
ถ้าเบี้ยเนื้อเยื่อมาจากนอกนี่เขาขาย3,000ครับ
อ๋อ 3,000
3,000
ครับแต่ถ้าเป็นนอนี่ นอละ4-5,000ครับ มันใหญ่กว่าหลาย มันใหญ่กว่าขา
เปอร์เซ็นต์ที่เขาไปปลูกลงดินนี่ ระหว่างเบี้ยกับนอนี่อันไหนเปอร์เซ็นต์รอด
ไอ้รอดนี่รอดอยู่แล้วครับ
รอดทั้งสองอัน
รอดอยู่แล้วครับ
มันมีผู้มีแม่บ่ครับ
แต่ว่า ถ้าพวกนี้คือเอามาจากต้นแม่มาสิแม่100%เลยครับสิบ่มีผู้ให้เห็นเลย
อ๋อ ถ้าเป็นนอนี่นะ
ครับ แม่เป็นจังไดลูกเป็นจังซั่นครับ
อ๋อ แต่ถ้าเป็นเบี้ยนี่ก็ต้องเสี่ยง
บ่เบี้ยนี่คือเฮาเป็นเนื้อเยื่อกัน
อ๋อ
ก็เอานอมาเฮ็ดเป็นเนื้อเยื่อจังซี่นะครับ
ครับ
เฮามันสิได้หลาย
พี่หน่วยสีแดงมาเบิ่งพามาเบิ่งหน่วยสีแดง
นะครับมาเบิ่งหน่วยสีแดง
มันจะมีพันธุ์สี
ครับหน่วยสีแดงนี่ยังคักเลยเด้อครับ
พันธุ์สีแดงอันนี้ปลูก3 ปีรุ่นแรก
3 ปีได้กินหน่วยหรอแม่
ได้กินได้ขาย ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
นี่ของแท้นี่ของแท้ครับนี่ของแท้ ของแท้มาแล้วครับนี่
สวนสุขใจอยู่ที่นาโพ
นี่ของแท้เลย
ผมมันบุงนะครับนี่ครับ นี่รุ่นสีแดง
โอ้ได้เปิดนะครับโอ้ย
โอ้นี่ครับเปิดจริงๆเลยครับนี่ครับ
ไป ของแท้
ฝนตกใส่
สีแดง
สีแดง
ครับ
3 ปีนะครับนะ 3ปี
แดงอ่องตองเลย
3 ปีครับ 3ปี
ที่ได้ขนาดนี้นะครับ
3 ปีได้กินหน่วย
3 ปี3 ปีครับก็มีเสียหายแน่ติดฝนธรรมดา
ถ้าผู้ใดยันไม่อยากเห็นเป็นสวนใหญ่ก็ไปปลูกใส่กันแค่หน้าก็ได้
ได้ครับได้
ล้อมหน้าก็ปลูกน้ำกันแค่หน้าไปจะ9 ต้น 10 ต้นก็ว่าไป ได้เบิด
3 ปีเป็นหน่วยแล้ว
เห็นแต่เพิ่นว่าบ่เคยเข้ามาจักเที่ย
นี่แหละเขามาเบิ่ง
ต้องสีตรงนั้นสีแดง แต่บ้านได้แก้จัด แต่ต้นนี้สีแดง
นี่โซนนี้สีแดงเบิดเลย
แดงครับ
นี่ครับท่านี้สีแดงเบิดเลยเพิ่นตัดไปขายเติบแล้ว
แดงครับเนี่ย
ตัดไปขายหลายต้นแล้ว
อันนี้ก็แดง
แต่ว่าพื้นที่มันสิแฉะนะครับมื้อนี้เพราะว่าฝนตก3
จื้น
มื้อ 4 มื้อเรียงนะครับนี่ครับ3 เริ่มขนาดนี้นะครับรถรอบนะครับ
เอาพวกคือองุ่นครับอันเนี้ย คือพวกองุ่น
กลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่ม
มาเบิ่งพวกนี่
โอ้หญ้าก็หลาย
ยังงามเลย
เพราะว่าผู้ใดเลี้ยงงัวนี่มาเกี่ยวหญ้าได้เลยบ่ครับนี่หรือจังได
ได้เลยครับได้ครับบ่ นั่นครับบ่หวงบ่หวง
ยังงามเลยครับ
หมู่บ้านเฮามีคนมาเกี่ยวอยู่บ่ครับมีเขามาเกี่ยวบ่
มีอยู่ครับมีอยู่
บ่
มี
หญ้ามันงามนะครับ
เนี่ยพวงเนี่ยครับคือจังองุ่นเลยนะครับเนี่ย
แต่งัว คือ
เป็นไงงามบ่พวกนี้เป็นพันหมุนมุ่นน่ะ
หวาย
หลายบาทอยู่เลยนะ
ครับ
มันสิอยู่เผาพันหนึ่งมันบ่อยู่เด่นนะครับ
แต่พันกว่าๆพันสองพันเนี่ยครับ
พันกว่า
ครับ
บ่อยู่ดอกพันหนึ่งบ่เคยเข้ามาจักเทื่ออยู่ใกล้ๆหมอก็เข้ามาเห็นนี่ล่ะ สวนเพิ่นสวนใหญ่ดีครับประสบผลสำเร็จ
พาไปเบิ่งสีชมพูครับสีชมพู
หลายงามหลายเดือน
แชร์ในเด้อครับเด้อ